สวัสดีค่ะ วันนี้ยายจะมาเล่าเรื่องจับคู่ ของคนสมัยโบราณกับคนสมัยนี้นะ ก็เทียบคนอื่นก็เทียบไม่ได้อีกแหละ มาเทียบกับยาย กับคนในครอบครัวยาย ยายน่ะ ตอนนั้นเรียนจบแล้วทำงานแล้ว ทำงานแล้วก็พูดง่ายๆอ่ะ ยายอ่ะกลัวครอบครัวแตกแยกเหมือนแม่ใช่ไหม ยายก็เลยไม่คิดจะคบใครที่เป็นแฟนคุยกันได้เป็นเพื่อนเป็นอะไรแบบนี้พอจีบยายยายจะบอกปฏิเสธเลยยายกลัวยายก็จะบอกเขาแบบนี้เลยยายกลัวยายไม่อยากมี ก็เลยกลายเป็นเพื่อนซะ ก็ทีนี้พี่ชายยายอ่ะเขาจะเห็นว่ายายเนี่ย คือไม่ไม่พยายามที่จะคบใครไม่พยายามที่จะมีแฟนอะไรแบบนี้ทั้งที่หน้าตายายก็พอไปวัดไปวาตอนสายๆได้ประมาณเนี้ย แต่ทำไมยายถึงไม่ คือใครมาจีบยายก็จะปฏิเสธเขาเรื่อยไง ก็จนว่าพี่ชายนี่ไปรู้จักกับ ก็พ่อของลูกๆนี่แหละ เหล้าก็ไม่กิน บุหรี่ก็ไม่ดูดเที่ยวก็ไม่เที่ยวเจ้าชู้ก็ไม่เจ้าชู้ แต่มีจุดบกพร่องของเขาคือเขาประสบอุบัติเหตุ หน้าเขาเสียไปเสี้ยวนึงอะประมาณนี้เลยหน้าเป็นหลุมเป็นบ่อไปไปเสี้ยวนึงแล้วก็กรามก็หักใส่เหล็ก ฟันก็แถบที่ว่าโดนโดนยิงก็หายไปเลยประมาณทั้งฟันล่างฟันบนต้องใส่ประมาณเหงือกปลอมฟันปลอมประมาณเนี้ย ก็ทีเนี้ยเขาก็เขาชอบอ่ะพูดง่ายๆอ่ะพี่ชายชอบพี่ชายสองคนชอบหมดเลยเป็นยายไม่มีพี่ชายแต่เป็นลูกป้าลูกพี่ลูกน้องสองคนนะชอบหมดเลย พอพี่ชายยายสองคนชอบหมดเลยใช่ไหม แล้วก็อย่างยายอ่ะไม่ชอบคนเจ้าชู้ไม่ชอบคนกินเหล้าไม่คือไม่ชอบพูดง่ายๆผู้หญิงทุกคนก็ตั้งเป้าไว้แบบนี้ใช่ไหมว่าไม่ชอบอ่ะ อ่าพี่ชายก็เลยบอกว่า อ่า พ่อของลูกยายคือตาว่าจะเอาไหม ตาก็ไม่เคยเห็นยายนะยายก็ไม่เคยเห็นตาประมาณนี้ต่างคนต่างไม่เคยเห็น แล้ว ตาก็บอกว่าได้ พี่ดีดูพี่ดูดีแล้วใช่ไหม เราบอกเขาดูดีแล้วก็ดูมานานแล้วแล้วเป็นน้องของเขาก็อยากจะจับคู่ให้ ทีนี้พี่ชายอีกคนก็ไปปรึกษาพี่ชายอีกคนแล้วก็ไปทำความรู้จักกับพี่ชายอีกคนนึงใช่ไหมก็พี่ชายทั้งสองคนก็รู้จักกันดีทีนี้ก็รู้จักกันแล้วเขาก็ทำความคุ้นเคยสนิทสนมกัน สนิทสนมกันทำความคุ้นเคยใช่ไหม ก็กลายเป็น ตากับพี่ชายยายเขาสนิทกันเลยเขาสนิทกันกลายเป็นเพื่อนกันเป็นพี่เป็นน้องกันประมาณนี้ อ่ะเขากลายเป็นพี่เป็นน้องกันใช่ไหม ทีนี้เขาก็มาพูดกับยาย ไม่ได้ไม่ได้พาตามานะ แกมาพูดกับยายก่อนว่าแกหาแฟนให้ยายได้แล้วนะ แล้วก็จะไปจะไปขอกับพ่อกับแม่ไอ้จะไปขอกับแม่กับยายตอนนั้น ไปขอกับแม่กับยายยายก็คือน้องสาวน้องสาวแม่เฒ่าของยายอีกทีชื่อยายชุม ชื่อแม่เฒ่าชุมจะไปคุย แล้วมาคุยกับยายก่อนว่าจะตกลงไหม ถ้ายายถ้ายายถ้ายายตกลงหรือยังลังเลใจเดี๋ยวจะพาเดี๋ยวจะพาตามาหายายให้มารู้จักกันก่อนประมาณเนี้ย ยายก็เลยบอกว่าพี่ดูดีแล้วใช่ไหมเขาบอกดูดีแล้ว เป็นเพื่อนกับพี่มานานหลายปีแล้วตั้งแต่เขารุ่นรุ่นเขาเห็นมาตลอดเลยเป็นคนดี ยายก็บอกว่าถ้าพี่ถ้าพี่คิดว่าเขาเป็นคนดีแล้วก็พาให้ไปพูดกับแม่ยายไม่ขัดข้องอะไรยายก็บอกเพราะอายุยายก็สมควรแก่เวลาแล้วใช่ไหมยี่สิบกว่าแล้ว ก็สมควรแก่เวลาเรียนจบแล้วทำงานได้ทำงานแล้วปลูกบ้านให้แม่ได้แล้วแล้วน้องๆก็จบแล้วประมาณนี้เขาก็คือหมดภาระถึงคราวที่จะสร้างครอบครัวถูกเปล่า แต่เมื่อพี่ๆและผู้ใหญ่เห็นสมควรมันก็มันก็โอเคได้พูดง่ายเพราะยายไม่ใช่เด็กดื้อประมาณนี้ ก็เลยพี่ชายก็ไปไปพูดกับแม่พอไปพูดกับแม่แม่บอกว่าให้พาให้พาตาไปให้แม่ดูหน้าหน่อย เพื่อที่จะได้ทำความรู้จักพูดคุยรู้จักกับยายยังพี่ๆก็บอกว่ายังไม่ได้รู้จักอะแต่ว่ามันผ่านการคัดกรองมาจากเขาแล้วอะ อันนี้พี่ชายยายก็พา พาตาไปให้ยายดู ยายตอบทันทีเลยว่าไม่เอาลูกสาวลูกสาวยายอะสวยออกพอยังจะหาแฟนที่ดีๆกว่านี้ได้อันนี้ขี้ริ้วก็ขี้ริ้ว พี่ชายก็เลยบอกอยู่ตั้งนานพูดอยู่ตั้งนานเลย พูดอยู่ตั้งนานเลยนะว่าให้แม่ตกลงแล้วเอาชักความดีของตาทั้งห้าแล้วก็ชัก การคบค้าสมาคมการรู้จักนิสัยใจคอประมาณนี้ให้ยายฟัง ยายก็เลยคือถูกต้อนทั้งสองคนนะหลานชายทั้งสองคนต้อนซ้ายต้อนขวาประมาณนี้ก็เลยไม่รู้จะทำยังไงก็เลยปัดมาหายายว่า ถ้ามันตกลงก็ให้มันมาเลย สมัยสมัยนั้นนะประมาณสี่สิบกว่าปีนะ แม่ตกทอดนะ แม่ตกทอดอ่ะ เงินสี่หมื่นทองสี่บาทแม่ตกอ่ะคือตกไม่เอาอ่ะ ทองนี่ยังหาไม่ยากนะเพราะบาทหนึ่งไม่กี่ร้อย แต่ว่าเงินสี่หมื่นเนี่ยไปเป็นอันที่หายากมากนะ เป็นหายากมาก แต่แต่ตาก็แม่คิดยังไงไม่รู้ตอบตกลงเลย พอตกลงเลยพี่ชายก็ไม่ได้มาพูดอะไรนะเท่าแต่เท่าแต่มาบอกยายว่า อ่าตาตกลงสี่หมื่นสี่บาทจะว่าไงยายก็บอกว่าถ้าแม่ถ้าแม่ว่างั้นก็ว่าตามที่แม่ว่าไง แล้วพี่ชายบอกโหแม่ยายนี่ตกโหดว่ะ และสุดท้ายยายกับตาก็ได้แต่งงานกัน พอมารุ่นลูกยายนะ พอมารุ่นลูกยาย รู้จักกันก่อน ไปเที่ยวกันก่อน ไปเที่ยวกันก่อนนะ ไปเที่ยวกันก่อนรู้จักกันก่อน กว่ายายจะรู้ว่าคือเขาไปเขาเขาชอบกันแล้วเขารักกันแล้วว่างั้นดีไม่ดีไม่รู้ พอตารู้ตาก็สืบประวัติพอสืบประวัติเสร็จแล้วคือมันมันมันไม่มันไม่ชัวร์มันไม่โอเคนะมันไม่ชัวร์มันไม่โอเค ลูกสาวยายพอถูกห้ามก็เลยไปจากบ้านเลย หนีออกไปจากบ้านเลยพ่อแม่ขัดใจไงหนีออกไปจากบ้านเลย ไปจากบ้านไปอยู่กับเพื่อน สุดท้ายลูกเขยยายก็ตามไป ตามไปตามไปอยู่ด้วยกันแล้วก็กลับมาแต่งงานเห็นไหมสมัยนี้มันต่างกันเยอะนะมันต่างกันเยอะสมัยก่อนเนี่ย เรานี่จะพ่อว่าแม่ว่าพี่ๆน้องๆว่า ผัวเมียก็เลยไม่ค่อยแยกทางกันอยู่กันจนตายจาก แต่คนสมัยนี้ เจอหน้ากันชอบกันอยู่ด้วยกันไม่ต้องมาขอไม่ต้องมาแต่งหรือไม่ก็ท้องก่อนแต่งอะไรประมาณนี้เลยแล้วสุดท้ายความรักก็ไปไม่รอดมันยังเด็กๆกันไง มันยังเด็กๆกันไงยังไม่พร้อมไงวุฒิภาวะยังไม่พร้อมแต่ว่าด้วย ด้วยวัยกำหนัด ด้วยวัยกำหนัดด้วยวัยถึงคราวที่จะผสมพันธุ์ไง มันก็เลยชอบกันรักกันรักด้วยความใคร่นะไม่ใช่รักกันด้วยความรัก น้อยคู่ที่จะอยู่ด้วยกันจนยืดยาวและสมัยนี้นะทุกอย่างมันวิวัฒนาการไปหมดไง อยากไปไหนกับใครก็แค่ยกหูโทรศัพท์ก็นัดกันได้อะไรกันได้ไปแล้ว แล้วแล้วสังคมเดี๋ยวนี้มันเปิดกว้างไงผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ย คือจะมีอะไรกันก็ได้อะไรกันก็ได้ประมาณนี้ไงโดยที่ รับผิดชอบฉันก็ได้ไม่รับผิดชอบฉันก็ได้ คือสังคมทุกอย่างมันเปิดอะเปิดจนน่ากลัวสุดท้ายเดี๋ยวนี้ผัวเดียวเมียเดียวจนตายอะหายาก อยู่ๆกันไปสิบอยู่เด็กสิบกว่าปีเดี๋ยวนี้เริ่มลดน้อยลงเด็กสิบกว่าปี มีคู่ แอบได้กันแอบท้องกันแล้วพอคลอดลูกออกมาก็โยนให้ตากับยายสมัยก่อนนะตากับยายปู่ย่าตายายนี่เลี้ยงลูก เลี้ยงเลี้ยงหลานน้อยมากนะแต่สมัยนี้โอยไปที่ไหนคนแก่ลูกอ่อนกันหมดเลย สังคมมันต่างกันไหม ใครมีความเห็นเหมือนยายไหมว่ามันต่างกันและการเลิกลาก็ง่ายขึ้น แล้วการชิงรักหักสวาทมันก็ง่ายขึ้น การตายเพราะเรื่องความรักหึงหวงกันอะไรกันก็มากขึ้น ใครว่าจริงเหมือนยายปะ ถ้าใครว่าจริง แสดงความคิดเห็นมายายจะได้รู้ไงว่าคนเดี๋ยวนี้รุ่นยายรุ่นลูกรุ่นหลานเขาให้นิยามความรักครอบครัวในสังคมนี้กันอย่างไรอย่าลืมนะทักทายมาคอมเมนต์มา และก็อย่าลืมดูแล้วก็กดติดตามกันยายติดตามทุกคลิปเรียวยายจะไปตามในคลิปเรียวไงเพราะใน YouTube บางทีมันยาวมันอะไรมันคนเดี๋ยวนี้มันชอบง่ายๆเร็วๆไง ดูง่ายๆเร็วๆเรื่องเล่าจากคนแก่อะไรพวกนี้ไม่ไม่ค่อยชอบฟังเรื่องเล่ากัน แต่ยายก็จะไปตามในคลิปตามทุกคลิปดูถ้าตามแล้วก็ดูด้วย อย่าลืมนะติดตามกันจะได้ดูคลิปกันเป็นกำลังใจให้กันสวัสดีค่ะ คลิปหน้ายายจะเล่าเรื่องอะไรให้ฟังอีกขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ